Hi เหงาเหงาเบื่อเบื่อแกล้งแกล้งมาไลฟ์สัก10 นาที เดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำละ สวัสดีทุกคนนะคะ FC ค่ะ หนูพี่แต่อย่ามา คิดถึงเวอร์ <laughs> 안녕 Say happy to Pride Month. Happy to Pride Month. ไม่นอนกันเหรอคะอ๋อแต่ว่าแฟนต่างชาติก็คือว่า นอนคนละเวลากันแล้วนะ คนละ time zone แหมพี่ต้องตอนแรกมาแบบ สวัสดีค่ะทุกคน พอพี่ต้องมา หนูเห็นปะแต่ว่าถ้าแท้มันออกอ่ะ สวัสดีครับอย่างสีเหลือง yellow ช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรคะเอาจริงตั้งแต่แบบบ้านเสร็จใช่ไหม แต่ยังไม่ได้ลงแบบยังไม่ได้ลงอย่างแบบจริงจังเลยว่าบ้านเสร็จมีแต่คนบอกว่าให้ทำแบบ YouTube สิเปิดบ้าน home tour เป็นคลิปแรกอะไรเงี้ยแต่คือแบบ passion ยังไม่มามันยังไม่ได้มันแบบ มันนึกถึงแบบถ้าทำก็ต้องทำต่อเนื่องใช่ไหมแล้วเดี๋ยวต้องเปิดกล้องอีกกี่เรื่องอะที่ค้างไว้แล้วก็แบบมีปอโทอีกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมเลยอะแล้วก็แบบก็ออกไปข้างนอกบ้าง เช่นแบบวันนี้ไปทำบุญมาแต่ว่าที่วัดก็คือแบบไม่มีคนเลยอะไรเงี้ย ก็ใส่แมสไว้ตลอดเวลานะคะ สีแดงแรงริชเวอร์สุด เหมือนได้ยินเสียงน้ำเลยค่ะ <laughs> คือว่า โอ้ยอยากโชว์อะแป๊บนึงนะ จริงๆมันก็แบบ นี่ เป็นแบบ ตู้ปลาแกล้งๆปะแต่ไม่ได้เปลี่ยนสีเลย อันนี้แบบปรับให้มันเป็นสีน้ำเงินอยู่อะใช้โทรศัพท์อยู่ก็เลย เปลี่ยนแบบเป็น LED ไม่ได้ เป็นเสียงน้ำในบ้านแบบฟังแล้วก็รู้สึกแบบเคิมเคิมเพลินๆปะ มีคำถามค่ะถามว่าอะไรคะ น้ำตาลรีวิวพี่ไบร์ทวินเวลาอยู่ด้วยกันหน่อยเมื่อกี้เพิ่งดูนี่จบอีซูซูที่แบบไปถ่ายรายการกันมาใช่ไหมเห็นนางแบบ นางขี้บัฟกันอยู่นะเวลานางแบบว่าเป็น mentor ทีมนั้นทีมนี้แต่ลองรอดูนะจ๊ะว่าทีมแบล็กเนี่ยจะชนะไหม โอ้คืนนี้มีบอลปะ ใช่ปะ เนี่ยมาละมา 5:45 หรือว่า 4:45 5 ทุ่มปะ วันนี้ลืมมาวันนี้คือแบบคืออ๋อที่ถามว่าทำอะไรบ้างอยู่บ้านคือคุณพ่อเป็นคนแบบรักสะอาดมากอะไรเงี้ยน้ำตาลก็คือ ทำแต่ความสะอาดคือปกติจะมีแม่บ้านมาทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่เวลาพ่อมาก็ต้องแบบ เอาละกวาดถูดูดฝุ่นแต่ว่าที่เขาให้สะอาดก็เพราะเป็นห่วงเนี่ยแหละเพราะน้ำตาลเป็นภูมิแพ้ เปิดบ้านหน่อยค่ะเปิดไม่เปิดค่ะดึกแล้วละเล่นละเล่น ทำไมตัดผมสั้น ที่ตัดผมสั้นเพราะว่าจะต้องถ่ายละครเรื่อง The Player ที่แถลงข่าวไปใช่ไหมคะ ก็คือเปลี่ยนลุคเลยจริงๆกีวี่เนี่ยก็ไม่ใช่ลุคนี้ด้วยแต่คือแบบ คือผมสั้นบางทีมันแบบ มันเบื่อแบบบางทีมันแบบมันแบ๊วหรือมันเอ้ยรัดผมหน่อยแบบเอ้ยเกาๆแกล้งๆ ยูทูบเบอร์ วันนี้เห็นแบบเห็นหลายๆคนแบบปัจจุบันเนาะแบบทุกคนประสบความสำเร็จกับ YouTube กันแบบเยอะมากแต่มันต้องใช้แบบ energy อย่างล้นหลาม แจวจ้ำหน่อยเอาไงอ่ะ <laughs> เขินป้าทำไม่ได้ขายสวยวันเนี้ย นอนดึกจัง แบบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็นอนไวขึ้นนะปกติเมื่อก่อนแบบเคยทำงาน ทำปอโททำวิจัยใช่ไหม เขาโครง เสร็จแบบ เกือบ6 โมงเช้าอย่างเงี้ยมันปรับเวลาไม่ทันอะ แล้วก็แบบไม่ต้องสืบว่าทำไมอ้วนขึ้นเพราะว่าแบบตี 4 ตี 5อาหารมันย่อยแล้วอะแล้วทางเดียวที่จะไม่หลับแล้วก็แบบเหมือนถ้ามีอะไรเคี้ยวมันจะคิดงานออกเลยก็ต้องกินใช่ไหมแต่ตอนนี้แบบปิดเทอมก็ พยายามปรับเวลามาให้เป็นสักแบบ ตี 1อะไรเงี้ยแบบพยายามสุดๆละ ให้รายการอาร์มแชร์ไปเปิดชอบรายการพี่อาร์มมากเลยนะคือพี่อาร์มนางเป็นแบบพิธีกรที่แบบปังเก่งมาก ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอ่ะพี่คำถามเธอเข้ามาเลยไหมเธอเข้ามาในนี้ไหม ฉันอยากจะแบบ พี่คำถามก็คือ IG ชื่อว่า กุ๊กไก่ ก็คือว่า เรารู้จักพี่คำถามจากการที่พี่เขาร้องว่าแซวเรามาแซวเคยดูป้าแบบเอ้ยแบบชอบมากแล้วอยู่วันหนึ่งก็แบบเฮ้ยพี่เขาเข้ามาในตึกได้ไงวะแบบแล้วก็รู้ว่าอ๋อพี่เขาเข้ามาทำงานกับเราแล้วแล้วก็เป็น FC เขาเด้อ ได้ขายไอเดียเรื่องบ้านกับพี่เตไหม คือต้องบอกว่านางเป็นคนมี taste ของนางอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่านางมาถามว่านางจะเอาบ้านแถวไหนดีแล้วเราก็บอกว่าบ้านเราอยู่แถวนี้นะอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยนางซื้อที่ตรงนี้แล้วนางไม่ไปเอาที่อีกที่หนึ่งแล้วนี่ก็เลยเปิดแมปให้ดูว่าเนี่ยบ้านเราห่างกัน6 กิโลอ้าวยังไง เพื่อนบ้าน say hello หน่อย ชอบพี่น้ำตาลต่อราคาต้นไม้ คือที่ต่อเพราะว่าเมื่อก่อนเคยอยู่รายการสตรอเบอรี่มาก่อนใช่ไหม เราไม่รู้หรอกว่า mission มันคืออะไรเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเขาบอกว่าใครเหลือเงินเยอะกว่าได้แต้มเนี่ยเอ้าเราก็ต้องทำป้าแล้วก็แบบถ้าสมมติเงินมันเหลือแบบให้ทีมงานได้ไปกินขนมเนี่ยก็ดีกว่าไหม ใช่แล้วมีบอลกี่โมงนะทุกคน 5:45 ป่ะใช่แหละเวลาเดิม อ่านก่อนนะ น้ำตาลกินข้าวหรือยังอันนี้น่าจะเป็นแบบ ต่างชาติป่ะเพราะเขาเขียนน้ำตาล กินข้าวหรือยัง already เรียบร้อยแล้วค่ะ ร้องเพลงหน่อยไม่ เธออย่ามาแกล้งเรื่องร้องเพลงนี่คือพักก่อน ชอบผมพี่น้ำตาลค่ะไอดอลเลย อันยากแต่ชอบตัวเองตัดผมสั้นมากกว่านั้นแล้วก็มีความตั้งใจว่าจะไว้ผมสั้นเลยเพราะผมยาวคือก่อนมันจะแห้งอ่ะคือ ไม่ได้นอนนะเวลาเป่าผมอ่ะแล้วเวลาเราไปถ่ายซีรีส์ใช่ไหมเสร็จบางทีแบบมีช่วงหัวอยู่อ่ะถ่ายพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะแล้วเรามีทุกซีนอ่ะบางวันมี20ซีนเงี้ยมีเราทุกซีนเงี้ยแล้วมันเหนื่อยอ่ะแบบตื่นตี 4ทุกวัน ถ่ายเสร็จตอนนั้นช่วงโควิดกำลังมาแล้วก็แบบมีปัญหาหลายอย่างอะไรเงี้ยไหนจะแบบกลับมาจากต่างประเทศต้องกักตัวอีกอะไรเงี้ยพี่คริสป่วยอีกอะไรเงี้ยก็ต้องรีบถ่ายใช่ไหมอัดอัดอัดไปแล้วแบบบางทีเลิกกอง5 ทุ่มกลับถึง แบบถ่ายโลไกลเงี้ยสมุทรปราการกว่าจะถึงตี 1ตี 2อาบน้ำเสร็จตี 3อ่านบททวนบทต่อตี 4ต้องตื่นอีกแล้วอะตัดผมสั้นนี่คือแบบแป๊บเดียวเสร็จเลย พี่ใส่คอนแทคไหมใส่คือคอนแทคอันเนี้ยคือแบบ คือเมื่อก่อนน่ะเป็นคนใส่คอนแทคสีใสแล้วก็แบบพอมาใช้ของ แบบสีแบบเนี้ยคือแบบเอ้ยมันโอเคกับตาดำดีอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆเคยมีความคิดว่าแบบไม่อยากใส่คอนแทคเมื่อก่อนคอนแทคเลนส์มันเป็น big eye ใช่ป่ะแล้วเวลาแบบสื่ออารมณ์แบบผ่านการแสดงอะเรารู้สึกขัดอะเวลาเราดูแล้วแบบ นี่แบบเขาเล่นดีมากเลยนะแต่เราขัดกับคอนแทคเลนส์เขานะแต่ว่าถ้าสมมติ character เด็กนักเรียนเงี้ยก็ห้ามใส่นะ หมายถึงอันนี้ตัวเองที่แบบที่คิดนะแล้วก็แต่ว่าเนี่ยอย่างกีวีอย่างเงี้ย ก็คิดว่าใส่ดีกว่าอย่างอีกเรื่องนึงนางฟ้าคาบาเร่เล่นเป็นทอมใช่ไหมแบบทอมนิดๆเงี้ยก็จะไม่ใส่เพราะว่า ตัวละครไม่มีทางใส่แบบคอนแทคเลนส์แบบสีแน่นอนอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันจะแบบทำให้คนดูอาจจะแบบไม่อินกับ character เรา แต่อย่างกีวีอย่างเงี้ยแต่งหน้าจัดแต่งตัวจัดเงี้ยก็ต้องใส่ไม่งั้นมันจะแบบ ดูแบบ สวยไม่สุดปะ เคยตัดผมสั้นไหมคะที่ไม่ใช่ครั้งนี้เคยตั้งแต่สมัยคือเมื่อก่อนตอนเรียนโรงเรียนรัฐบาลตอนช่วงมัธยมอะตัดผมสั้นอยู่แล้วแล้วก็เข้าวงการบันเทิงก็ไว้ยาวขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไว้ยาวมาเรื่อยๆเลยค่ะ ซีรีส์ผู้เล่นจออากาศเมื่อไหร่คืออะไรอะ The Player ใช่ไหม <laughs> เขาคงเข้าแบบ Google Translate ปะซีรีส์ผู้เล่นซีรีส์ The Player ชื่อไทยคือรักเป็นเล่นตายนะคะ ออกอากาศน่าจะภายในปีนี้แหละแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ ช่วยเพื่อนโปรโมทเพลงหน่อยเอ้ยจอร์ดเข้ามาเลยมา ยังอยู่ไหมเนี่ย เพลงของจอร์ดนี่แซ่บไม่ไหว อ่ะเข้ามาโปรโมทโปรดเข้ามา หุ่นจอนะแบบบอกเลยว่าซิกแพคฉันให้สวยแบบซิกแพคสวยที่สุดนี่มาแล้วโอเคกำลังจะนอนแล้ว
มันมืด จะนอนแล้วครับ
อ่ะโปรโมทเพลงหน่อย
<laughs> มึงกูพิมพ์ไปนานมากแล้วอ่ะ
จริงเหรอมันเพิ่งขึ้นอ่ะ
เออ
อ่ะไหนอะหุ่นแบบกับน้องเจมมี่คือปังไม่ไหวแล้วนะแบบแซ่บเวอร์
เออเอาดิเอาดิเอาดิ ฝากขายเพลงเอาฝากเพลงก่อนแป๊บนึงฝากเพลง
ฝากเพลงเลยอะ
เอาไปนะครับGMMTV Record Project Boy Don't Cry
เลิศ
ขายซีรีส์เราดีกว่าเว้ย Player
ซีรีส์เราก็คือเอาจริงเราเวิร์กช็อปกันหนักแล้วโหดมากๆเลยนะแล้วคิดว่าแบบต้องออกมาดีมากๆอะแล้วทุกคนทำการบ้านกันได้แบบ โหดอะวันนั้นเวิร์กช็อปรอบที่2ก็รู้สึกว่า แต่ละตัวละครค่อนข้างแบบ มี way เป็นของตัวเองแล้วทุกคนก็มีของ
ใช่ตอนที่ไปเข้าแบบเข้าอ่านรวมเข้ารวมคือแบบ energy สุดยอดมากแบบ
World Energy ดีมากมวลรวมดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ มันจะเป็น masterpiece ของแบบแต่ละคนอะ เพราะว่าแบบแต่ละคนคือแบบพลิกบทบาทถ้าทุกตัวละครท้าทายหมดอะ
breakthrough มากๆคัตเตอร์ของพี่กระปูก ตัวของเราเองของน้ำตาลใช่ปะ
ใช่ ใช่
เข้ากับน้องซิมอนเป็นไงบ้าง
<laughs> สงสารน้อง เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้องเราจะโดนแบบน้องจะโดนเราปู้ยี่ปู้ยำมากน้อยแค่ไหน เออ อุ๊ย
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
พี่ชายเธอมาว่ะ FC น้องน้ำตาลครับ <laughs>
ใครนะ
พี่ชายไง
อ๋อ
พี่บอสพี่บอส
บอสอะนะเออเพิ่งเล่นเนี่ย่
ใช
เล่นบาสกันไป
ขอไม่แต่งหน้าน้ำตาลค่ะพี่ปักกี้แหม อย่าให้รู้นะว่าแบบไปรับไปส่งจอร์ดแบบ สิทธิพิเศษ
เออ ตีวิวฟรีๆเขาไปรับไปส่งตลอดเลยนะ
เออเขาเป็นฟรีฟรีเออนี่เมื่อกี้จะพูดว่า ถ้าถามว่าซิกแพคใครสวยที่สุดใน GMMTV ฉันให้เธอจ้ะแต่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วว่าซิกแพคเธอสวยมาก
ตอนแรกคือเออเราก็ตอนแรกถามว่าทำไมไม่ใช่เอิร์ธพอรู้สึกว่าเอิร์ธแบบเอิร์ธมีเอิร์ธมีชัดกว่ามากอะ
ลองลงมาให้เอิร์ธ
เอิร์ธหุ่นดีมากเลยนะ
แล้วแต่คนมองแหละแต่ว่า
แต่เราได้สูงไงเราได้สูงที่สุดแต่ตอนนี้น้องดิวมา
เอิร์ธมันดูผอมกว่าปะเอิร์ธมันดูผอมกว่าเออใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าแบบเต็มเต็มต้องให้จอร์ดลองมาให้เอิร์ธ
ใช่เออดูผอมกว่า ขอบคุณครับ
อ่ะไปนอน
ตามสบายของมากเอ้ยฝากเพลงให้ด้วย thank you
ได้
<laughs> bye bye
บ๊ายบาย
Good night ครับทุกคน
บ๊ายบาย ถ้าพี่อ่านคอมเมนต์หนูหนูจะวิ่งรอบบ้านเลยไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวแม่ตกใจ <laughs> พี่ปักกี้ไปหรือยังบอกจะไม่แต่งหน้าน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวก็ทัวร์ลงหรอก <laughs> ละเล่นละเล่น ตลกอ่ะพอเงียบแล้วมันเป็นเสียงน้ำอ่ะพี่เคมาค่ะไหนอ่ะ เคมันชอบแบบเคยส่งไปแล้วก็แบบไม่เข้ามาอย่างเงี้ย อ๋อคือพิมพ์มานานมากแล้วคือเน็ตน้ำตาลแหลกก่อนหรือว่าอะไร พี่จอร์ดนอนแล้วไหนอ่ะ ไหนคือเคอ่ะ แป๊บหนึ่งนะเลื่อนอยู่อ่ะ เอ ไม่เห็นมีเลย ฉันไม่ได้เห็นน้ำตาลนานหรืออะไรเปลี่ยนไปมาก ยังไงอ้วนขึ้นไง <laughs> โควิดเนาะมันก็แบบไม่ได้ไปทำงานแกล้งแบบอยู่บ้านเรียนป.โทก็เครียดอะ น้ำตาลพูดภาษาอีสานให้ฟังหน่อยบอกอีหยังล่ะ พี่น้ำตาลเน็ตกระตุกโอเคเลยบูลลี่เป้าเอ้ยแต่แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวจะแกล้งๆไปแล้ว พี่ตาต้าหนูเริ่มเป็นแฟนคลับพี่มาจาก Wake Up ชะนี ขอบคุณนะจ๊ะแต่งหน้าให้น้ำตาลทำให้สูญเสียพลังงาน <laughs> แต่งไม่เสร็จนาที คือพี่ปักกี้คือช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของเมืองไทยนะจ๊ะ คือแต่งทำไมแต่งไม่เสร็จเพราะว่าแต่งไปเปิดเพลงไปสมมติเปิดเพลงแบบ เพลงอะไรเดีย เพลงอะไรสักอย่างนึงพอถึงท่อนฮุกก็คือแบบมาแล้วก็แบบวางช่างแต่งหน้าก็คือหยุดแบบแต่งอย่างนี้แล้วก็อ่ะไปต่อต่อ ไม่จบ ไม่ใช่เพลงไม่จบนะ แต่งไม่จบไม่สิ้นสักที จะมีรายการหรือมีซีรีส์อะไรกับพี่เต้ไหมเดี๋ยวมีผลงานนอกจาก The Player ที่จะเล่นด้วยกันไม่ได้เล่นคู่กันนะคะจะเล่นด้วยกันแต่ก็จะมีผลงานอีกเร็วๆนี้ให้ได้ติดตามแต่ไม่รู้ว่าเขาบอกได้หรือยังอ่ะ ก็เลยไม่บอกดีกว่า แบบให้เซอร์ไพรส์ไปเลย แม่กินอะไรไม่ลง กินอะไรไม่ลงไปทำไมน่ารักขนาดนี้เอางงแล้ว คืออะไร พี่น้ำตาลหนูติดตามพี่เพราะฉากในซีรีส์ วลีเด็ดว่าก็สวยอะจ้าอ๋อมันเป็นมินิซีรีส์เนาะแบบไม่ใช่มินิซีรีส์เป็นหนังสั้นแบบ เป็นโฆษณาอันนั้นน่ะ คิดถึงอยากให้สถานการณ์ดีขึ้นอยากเจอจริง คือแบบนี่เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวไปแบบ ฉีดวัคซีนแล้วแบบยังไม่ได้สักทีเหมือนกันแบบแต่ก็แบบไม่เป็นไรแล้วก็ตอนนี้ เราก็ดูแลตัวเองกันไปก่อน มาแล้วถ้าไม่มีแบบ ถ้าไม่มีธุระที่ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็อยู่บ้าน แล้วก็จะบอกว่าแบบนี้น้องๆแบบทักมาขอกำลังใจจากแบบการเรียนกันเยอะมากคือเอาตรงนะแบบเข้าใจทุกคนเลยเพราะว่านี่ก็เรียนอยู่เหมือนกันแล้วมันทำได้แค่เรียนออนไลน์ใช่ไหมซึ่งสำหรับน้ำตาลนะสำหรับน้ำตาลเลยนะการเรียนออนไลน์แบบไม่มีอยู่จริงอะคือมันอาจจะมีข้อดีนะแต่ว่า มันไม่ได้มันไม่ดีเท่ากับการเรียนในห้องเรียนคือการแบบ active learning ในห้องเรียนกับเรียนออนไลน์ออนไลน์กับ on site คือต่างกันเยอะมากอะการเรียนออนไลน์บางทีมันแบบ คือทุกคนแบบเรียงหน้าซูมกันแล้วแบบว่าใครมีคำถามไหมคือแบบด้วยความเป็นเด็กไทยใช่ไหมก็จะแบบ ทำได้แค่ยิ้มอะแบบ ทั้งที่เราอยากถามมากเพราะเราไม่เข้าใจหรือว่าแบบบางทีปัญหาเรื่องเน็ตกระตุกอะไรเงี้ยของทั้งหรือของเราหรือของอาจารย์เองหรือบางทีเราสอบใช่ไหมถ้าหลุดคือแบบ ตกไปเลยเงี้ย ก็คือไม่ได้ปะ เพราะฉะนั้นแบบอยากให้ทุกอย่างมันแบบคลี่คลายได้เร็วเร็วเร็วอ่ะเราจะได้แบบ ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นกว่านี้ <sighs> ออนไลน์ทำให้ง่วงมากใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบ แต่ว่า ต้องยอมใจแบบคุณครูหรืออาจารย์แบบทุกท่านเลยนะเพราะว่าเขาต้องทำงานหนักมากขึ้นมากๆเพราะว่าเขาต้องคอยกระตุ้นเด็กคือลองดูดิวิชาไหนที่แบบอาจารย์เรียกชื่อทุกคนตลอดเวลาเราจะไม่หลับเว้ยแต่เราจะแบบเหมือนจะเครียดนะแต่นี้ก็คิดว่ามันก็สนุกดีอะไรเงี้ยดีกว่า อ่านตามสไลด์แล้วก็แบบเรื่อยๆเรื่อยๆคือแบบอย่างนั้นเราไม่ได้อะไรอ่ะครูก็เสียเวลาเราก็เสียเวลาเหมือนกัน เพิ่งดูฮายู รอบที่3จบชอบเนี่ยโหเลิศรอบที่3ปังไม่ไหว รีวิวเรียนป.โทหน่อยค่ะ เรียนป.โทนะคะเรียนเมื่อมีเวลาเรียนเมื่อพร้อมถ้าไม่พร้อมปุ๊บ เราไปเรียนคือตอนแรกไม่แบบตอนนั้นมันเป็นช่วงแบบไม่มีการถ่ายทำใช่ไหมแล้วก็แบบได้ทุนพอดีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเรียนดีกว่า พอหลังจากนั้นคือแบบงานเริ่มดันดันดันเข้ามาทีนี้เราเริ่มไม่พร้อม กับการทำวิจัยอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบ ต้อง manage เวลาให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยถ้าเรียนเมื่อพร้อมมันจะดีกว่า อยากถามว่ากินอะไรดีครับตอนนี้ อยากกินเลยค่ะเดี๋ยวจะอ้วนแบบน้ำตาลนะคะน้ำตาลกินดึกเลยแบบอ้วนแบบนี้ แบบคือแบบ มันติดอะ อ่ะ แก้วไปนอนดีกว่า เดี๋ยว วันหลังเบื่อเบื่อมาไลฟ์มาคุยเล่นด้วยไหมนะคะ Good night บ๊ายบาย.